เอาละครับตอนนี้ก็สามารถเบิกเนตรได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับมา เบิกเนตรตอนเลือดน้อยนี่แหละเรียบร้อยเราเบิกเนตรแล้วนะครับเลือดเต็มกันเลยทีเดียวคาถาที่โหดที่สุดไปเลยนี่ลอยโอ้โห โอ้ เฮ้ย what the fuck โอ้ ไอ้ที่โคตรเท่นะครับคุณผู้ชมไม่เท่มากงั้นไปเลยนี่นะลอยไปเลยโอ้สองตัวพร้อมกันโอ้โห เฮ้ยไอ้หนุ่มเองนั่นแหละ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับถ้ากดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับใครที่ไม่กดติดตามวันนี้เดี๋ยวพี่จะเข้าไปหาในฝันนะจ๊ะคนดีของพี่ เหลืองแน่กูวันนี้ ไทย Robux บริการเติม Robux ราคาถูกสุดคุ้มเริ่มตั้งแต่ rate 6แถมยังสามารถเติมที่ขั้นต่ำ1 บาทได้ด้วยนะครับสามารถไปใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปมีแม้แต่ระบบ ID Pass ระบบแบบกรุ๊ปสามารถเลือกใช้บริการได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อ เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยอยู่กับผมเองนะครับ No Channel นะเดี๋ยวนั่นมันพี่คัชชาเอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับ No Channel นั่นเองนะครับ ว้าตบมือว่ะสุดยอดวันนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับวันเสาร์นี้นะครับได้มีการอัปเดตเนตรสังสาระมานะครับซึ่ง เมื่อมันอัปเดตมาแล้วเนี่ยราชาเกลืออย่างพี่เนี่ยไม่พลาดที่จะสุ่มมันนะครับแล้วก็กูจะรีวิวมันด้วยนะครับใช่แต่วันนี้จะเน้นเป็นการรีวิวซะมากกว่านะครับสุ่มจะสุ่มแค่แป๊บนึงนะครับว่าให้ดูว่า rate มันเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับนี่นะครับนี่โอกาสของมันก็คือประมาณเท่าไหร่วะเป็นเนตรสังสาระของเพลนนะครับไม่ใช่ของซาสึเกะหรือว่ามาดาระนะครับนี่เนตรสังสาระนะครับโอกาส <coughs> คุณหมอผมคิดว่าผมตาบอดคุณหมอ 0.75 โอ้ โอ้ยกูจะบ้าตายและนั่นแหละครับคือโอกาสของเนตรสังสาระของเพลนนะครับใช่โอ้ แม่ง 0.75 นะครับ 1% กูยังไม่ได้เลยเอางี้ดีกว่านะครับในมือแหวนกูยังไม่ได้เลยโอ้ก็ยังไม่สุ่มนะครับกูจะไปรีวิวก่อนเนาะนะครับนั่นแหละนะครับก่อนที่จะไปรีวิวกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe กูด้วยนะครับกูจะทำเกมนี้รัวๆอันนี้ทำมา8คลิปแล้วนะครับไปหาดูกันเนาะใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับยังไงก็สำหรับใครที่กดติดตามให้นะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว My Mate Net นะครับเฮียคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาที่หน้า test เนตรสังสาระกันแล้วนะครับมาเลยเรามาดูกันนะครับว่าเนตรสังสาระเนี่ยมี skill อะไรกันบ้างนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยหน้าตาของเนตรสังสาระนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใครที่ได้มาก็นี่แหละครับ มันก็จะเป็นเนตรสังสาระของเพลนะครับก็ถือว่าค่อนข้างเท่เลยนะครับบอกเลยว่าเท่มากรู้สึกว่าอัปเดตนี้นี่จะมีเพลนนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าร่างโหมดสัตว์หางเข้ามาหรือยังนะคือโหมดฟอร์มแบบคล้ายๆคุรามะในร่างโหมดเซียนนะครับนั่นแหละเป็นโหมดเซียนสัตว์หางนะครับมันว่าจะอัปเดตมาแต่ว่าพี่ไม่รู้ว่า จะมาอัปเดตไหนนะครับก็ต้องรอติดตามเนาะเอาละครับส่วนสำหรับ skill นะครับกดธรรมดาเนี่ยเป็นการตีนะครับแบบโง่ๆเลยนะคะแต่ว่าจะมีเป็นอาวุธของเพลนออกมาเนาะมันจะเป็นคล้ายๆกับอะไรสักอย่างหนึ่งครับแท่งๆนั่นแหละส่วนนะครับ skill R นะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า skill R เป็นยังไงเนาะฟึบนี่นะครับเป็น skill ที่ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับมันโจมตีแล้วมันก็ไม่ไปอะครับคุณผู้ชมนึกภาพออกไหมนะฮะไม่ไปอะง่ายๆครับไม่ไปเลยอะอย่างนี้ต้องเอาใหม่นะครับมา skill R ปุ้งนะครับนี่เหมือนเป็น skill นะครับที่โจมตีระยะไกลนะครับใช่แต่อาจจะใช้กับพวก dummy ตัวนี้ไม่ได้ผลนะครับแต่ว่ากับไม้เนี่ยสามารถโจมตีได้นะครับเราต้องไป test ในโหมด Arena อีกทีนึงนะครับเห็นไหมเราสามารถโจมตีพร้อมกันได้3ท่อนเลยนะครับถือว่าค่อนข้างดีนะต่อมาครับ skill T นะครับมาดูกันเป็นยังไงนะฟึบ skill T นี่นะครับเป็นการจับคู่ต่อสู้มานะครับแล้วก็สามารถกดเขาลงกับพื้นนะครับจากนั้นเราก็สามารถทำ combo ต่อได้ด้วยท่านี้นะครับถือว่าค่อนข้างโกงมากนะครับจับศัตรูได้ดูนะกูจะไปจับตั้งแต่ตรงนู้นเลยนะครับ มาเลยจับถึงไหมวะต้องรอดู เฮ้ยถึงด้วย <laughs> นี่นะครับจับมาแล้วก็กดปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ combo ต่อเลยสุดยอดต่อมานะครับจะเป็นเจ้า skill Q นะครับ skill นี้เป็น skill ของเจ้าอาวุธของเพนเองนะครับใช่เนาะเอากดผิดไปไหนแล้วเนี่ยอาวุธมานะครับ skill Q ปุ๊บปาไปเลยนี่นะครับเวลาปาไปนะครับจะมีลูกน้องของเพนนะครับเข้าไปจับคอศัตรูไว้ไหมคุณผู้ชมดูนะปึ๊บ นี่มันจะจับไว้นะครับจากนั้นเราก็ตีได้ด้วย เป็น skill จับดีๆนี่เองนะครับส่วนต่อมาเป็น skill E นะครับนี่ปาคล้ายๆคู่ในเนาะปุ๊บ แต่ว่าแรงกว่าคู่ในนะต่อมา skill F นะครับมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า skill F เป็นยังไงไปเลยปุ้ง นี่นะครับเป็นการอัญเชิญลูกน้องออกมานะครับแล้วก็ปล่อยคาถาใส่เจ้าศัตรูนั่นเองโคตรจะดีนะครับดู มันโกงมากกูว่านะครับไปเลยลูกน้องของฉัน นี่อ๋อนี่ไงเป็นคาถานะครับลูกกลมๆ3ลูกไปโจมตีนะครับ damage ก็ประมาณเมื่อกี้แหละนะครับน่าจะประมาณ 6,000 เนาะลูกละ 6,000 เอาละครับส่วนต่อมาจะเป็น skill G นะครับมาดูว่าเป็นยังไงเนาะ skill G นี่นะครับ อัญเชิญเจ้านี่ไปเพื่อทำให้ศัตรูหลับไป stun ไปชั่วครู่นะครับซึ่งสร้าง damage ด้วยเนาะไปเลยปุ้ง skill นี้ damage ก็ค่อนข้างรุนแรงนะครับอยู่ที่ 41,000 กว่าๆแต่ stat ตีธรรมดามันค่อนข้างแรงนะครับเพลย์ด้วยไหมอาวุธมันน่าจะดีมากนะดูความเลือดลดนะครับอันนี้น่าจะเป็นที่อาวุธนะครับมันดีมากนะครับเลือดมันลดเยอะมากดูดิเอาละตอนนี้ก็หมดแล้วต่อมาเราจะมารีวิวเจ้า เป็นโหมดแปลงร่างนะครับมาดูกันเลยฟึบมาเลยปุ้งนี่นะครับเวลาแปลงร่างจะมีผู้หญิงนะครับออกมาเว้ยนี่แหละเท่เท่ไปหมดเลยมา skill หนึ่ง นี่นะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับใช้ไม่ได้เหมือนเดิม skill 2ไปเลยนี่นะดึงมาแล้วก็จับทุ่ม combo จุบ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 จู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 นี่นะครับชอบตัวนี้แหละคือ skill จับมันเยอะไอตัวเนี้ยไอเพลเนี่ย ในสังสารนี่ skill จับมันค่อนข้างเยอะนะครับพี่คิดว่ามันจะเป็นสาย support มากกว่านะต่อมา skill F นะครับเป็น skill ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ไปเลย เอ้าโดนยากจังวะมาเลย skill F นี่แหละฟุ่มไอ้ครับทำให้ศัตรูลอยขึ้นไปบนฟ้านะครับประมาณนี้นะฮะ ถ้าตามจริงๆนะครับพี่คิดว่ามันน่าจะแบบโอ้โห damage ตัวแรงมากนะครับคุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้ไหมเจ้านี้เมื่อกี้เลือด20,000 กว่าๆนะครับ 25,000 มั้งนะครับเลือดลดไปเยอะมากนี่มันลดไปเป็นแสนแล้วนี่วะ 50,000 กว่าๆหรือเปล่าไหนต้องลองใหม่นะครับคือมันเยอะมากเลยอะจริงๆพี่คาดหวังว่ามันจะทำให้ลอยตัวแล้วก็มี หินไปทับถมนะครับอันนี้คือความคาดหวังนะแต่ไม่น่าจะเป็นจริงไม่น่าจะมีแล้วแหละ อ่ะปั๊บขึ้นไปเมื่อกี้เลือดเหลือ140,000นะครับมาดูกันว่าลดไปเท่าไหร่นะดู ปุ๊บโอ้เหลือ60,000นะครับโอ้โห140,000เหลือ60,000นี่ damage มาสร้างเป็นแสนเลยนะครับโอ้โห แรงนะเนี่ยแรงมากอ่ะต่อมาเป็น skill G นะครับ skill สุดท้ายแล้วเนาะไปปุ๊บ นี่เป็นการอัญเชิญนะครับแล้วก็จับไอ้ศัตรูเข้าไปในปากอันนี้นะครับนี่เราก็สามารถตีได้ด้วยถือว่าค่อนข้างโกงนะครับเพราะว่าเป็น skill จับที่สมบูรณ์แบบนะครับศัตรูไม่สามารถออกมาได้เลยนะครับจนกว่าระยะ skill จะหมดลงไปเนาะนั่นแหละแต่โหมดใช้เยอะมากเลยค่าโหมดนะครับใช้เยอะมากบอกเลยนะครับแป๊บๆก็หมดแล้วเอาละครับส่วน stat เนี่ยในโหมดแปลงร่างนะครับบวกขึ้นมา 2,600 นะครับทุกอันเลยโอ้โหปกตินะครับมันจะมีอยู่อันนึงที่โดดนำนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่มันน้อยเนี่ยอันเนี้ยมันเด่นนำเรื่องพลังโจมตีนะก็จะพลังโจมตีเยอะนะครับส่วนเลือดน้อยอะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าโหมดสังสาระเนี่ยอัพขึ้น 2,600 ทุกอันเลยนะครับถือว่าเป็นโหมดที่เน้นการ balance นะครับถือว่าดีมากเอาละครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในต่อที่โหมด Arena นะครับเอาไป PVP กันนะครับไปเอาละครับตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาในโหมดต่อสู้กันแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่ คนเยอะแยะมากมายนะครับนี่ อ๋อนี่ไงนะครับ area คาถานะครับถ้าใช้ในโหมดเมื่อกี้มันจะไม่เปิดขึ้นมาให้ดูนะครับ skill 1เนาะเป็นการสร้างอาณาเขตรอบๆนะครับใช่ แล้วใครที่เข้ามาเนี่ยก็จะโดนไปด้วยนะดูกูจะสร้างอาณาเขตให้ดูไปนี่โอ้โห ยังโกง skill หาเลยวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยมีคนใช้เพลงด้วยร่างปลอมมึงจะเยอะไปไหมโอ้ยเกินอันนี้เกินละอันนี้เกินอันนี้เกินไปจับมันสวย โอ้ยมึงก็มาดิวะกูไม่กลัวมึงหรอกเว้ยมาดิระเบิดไป นี่แน่คาถารัวๆไปเลยโอ้ยจับอีกแล้วอุ้ยมาดิโอ้ย แม่งกูไม่ไหวแล้วนะกูจับแม่งเลยโอ้คนละคนนี่แม่จับผิด นี่ไงอย่าเข้ามาใกล้กูโอเคนะครับในโหมดฝึกซ้อมเนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับแต่ว่าในนี้สามารถทำได้เนาะนี่เนี่ยจับไว้ก่อนนะครับจากนั้นก็ จับมาเอ้าไปจับนารูโตะอีกแล้วกูจับเพน นี่ไงอย่ามาใกล้กูกูรำคาญอุ้ยมีคนใช้เซียนนารูโตะด้วยนะครับกระจอกอุ้ย กระจอกพ่อมึงดีอย่าเก่งโอ้โหยังเก่งใครบอกกระจอกกูจะตายแล้วเนี่ยนั่นมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอฮะฮะเฮ้ยอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหคาถานี้มันโกงแม่นะครับพี่เห็นหลายทีแล้วงั้นกูจับมึงมาเลยมานี่ มานี่ แล้วก็ไปไกลๆกูไม่ชอบ นี่ไงกูไม่ชอบไงอย่าเข้ามาใกล้กูพวกกระจอกเอาไหมอ่ะทำไม พวกกระจอกอย่ามาใกล้กูไม่ชอบโอ๊ยโอ้โหคาถาอะไรวะเนี่ยยังโกงเลยจับแม่งเลยมึงจะกินยาทำไมฮะ มาเน่ นี่ไงมาเน่เด้มึงกินยาทำไมอ่ะมึงออกไปใกล้ๆกูกูจับแล้วมึงก็ออกไปมาเด้ปุ้งนี่ <laughs> คาถา cancel ไว้ไว้ไว้คาถา cancel ไว้ไว้โอ๊ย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 ไม่ใช่ไว้แล้วโอ๊ยโอ๊ยกูเจ็บเอาละครับเมื่อกี้นี้เรายังไม่สามารถที่จะแปลงร่างโหมดเนตรสังสาระได้นะครับเพราะว่าโหมดยังไม่เต็มเนาะเราต้องเก็บค่าโหมดก่อนนะครับมานี่เฮ้ยกูบอกให้มึงมานี่ พวกกระจอกโอ้ยพูดหงิดว่าพลังอะไรวะเนี่ยดูแม่งดิทำไมอ่ะอยากมาใกล้กูนี่ไงอย่าเข้ามาใกล้กู <laughs> กระจอกกระจอกมากกูชาร์จพลังแป๊บนึงแอบชาร์จแล้วเดี๋ยวมึงเจอกูแป๊บนึง เคยแบบโดนดึงกลางอากาศมาน้องฮัลโหล baby โอ้ย กูวิ่งวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อนโอเคไหมเคยดึงโดนดึงกลางอากาศปะเคยโดนไม่ โอ้ยกูจะลองดึงมันกลางอากาศให้ได้ ดึง เอาไม่ติด skill เอาโอเค skill ไม่ติดนะครับไม่รู้เป็นไรช่างมัน มีดเพนตีแรงมากนะครับกูบอกเลย นี่ไง ไปเลยไอ้นะร่างปอหมอ ไปเลยจับมันไว้ แล้วก็ดึงมันมาให้พ่อลูก นี่ไงดึงกลางอากาศฟึบนี่โอ้โห ยังไงมันก็ต้องตายนะครับบอกเลยวันนี้เนจิมาไหมเนจิมาไหมเนจิมาไหม มึงจะลุมคนไม่มีทางสู้เหรอวะเอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมวยอ่อน64ฝ่ามือนะครับโคตรแรงโอ้โหโอ้ยโอ้ทำไมเหมือนกูโดนลุมเลยวะ นี่ไงจะใช้คาถาอ๋อโดน cancel ไปมึงจะหนีไปไหนมึงหนีไปไหนโอ้ยใครกูช่วยมันวะไอ้เนจิ ห่านี่ มึงเกินไปมึงเกินไปมึงเกินไปมึงเอาไอ้นี่ก่อนต้องเอามันให้ตายนะครับวันนี้ต้องเอามันให้ตายมาเลยกูให้ลุมเลยโอ้ยเอาละครับตอนนี้ก็สามารถเบิกเนตรได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับมา เบิกเนตรตอนเลือดน้อยนี่แหละเรียบร้อยเราเบิกเนตรแล้วนะครับเลือดเต็มกันเลยทีเดียวมาดูกันนะครับคาถาที่โหดที่สุดไปเลยนี่ลอยโอ้โห โอ้ เฮ้ย what the fuck โอ้ ไอ้โคตรเท่นะครับคุณผู้ชมไม่เท่มากเป็นการทำให้ศัตรูลอยขึ้นไปบนฟ้านะครับจากนั้นเนี่ยจะมีหินนะครับมาทับถมศัตรูไว้ ซึ่งในโหมดทดสอบมันไม่มีนะครับโอเคประมาณนี้เลย กูจะไม่ทดสอบแต่ในโหมดทดสอบแล้วเนี่ยจับมันกินไปเลยลูก งั้นไปเลยนี่นะลอยไปเลยโอ้ สองตัวพร้อมกันโอ้โห โอ้ ตุ้งไปเลยโอ้เลือดลดจริงเยอะนะครับ damage แรงมากจากนั้นก็จับมันเลยจับมันก่อนจับมันนี่มึงกินยาทำไมใครมึงกินยาฮะใครมึงกินยาใครมึงกินยาฮะจับมันลูกนี่ไงจับมันก่อนนะครับตอนนี้ skill มันอยู่แค่ตัวเองแล้วไม่สามารถโจมตีกำลังจะพูดว่าโจมตีไม่ได้หมดเรียบร้อยนะครับชนะแล้วในโหมดนี้เอ้ยยังมีอีกตัวหนึ่งงั้นก็ เดี๋ยวให้รอ protect หมดนะครับเราจะให้มันไปพร้อมกันเลย <laughs> ลอยสู่บนฟ้าพร้อมกันไปเลยเว้ย ไปเลยนี่แน่โอ้โหระยะไกลมากนะครับอันนี้อยู่ตรงนี้นะครับมันสามารถทำให้ประตูลอยขึ้นไปบนฟ้าได้ไกลมากโอ้โห damage รุนแรงมาก นี่ไงจับมันนี่จับมันกินลูกจับมันกินไปพอให้กินเลย แล้วก็ดึงมันมาลูกดึงมันมา <laughs> แล้วก็ทุ่มลูกเอาละครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับนี่ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบายอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับไปแล้วครับ